ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เงินเยียวยา สาม กลุ่มเปราะบางเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์เร็วขึ้นกว่าเดิม อัปเดตเงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลยังคงจ่ายเงินช่วยเหลือค่าครองชีพ สาม กลุ่มเปราะบางอย่างต่อเนื่อง ได้แก่เงินอุดหนุนบุตร เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยผู้พิการ โดยในงวดเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินจะเข้าบัญชีเร็วขึ้นกว่าเดิม คือวันพุธที่วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอาสาฬหบูชาเป็นวันหยุดราชการ ซึ่งทั้งสามกลุ่มที่จะได้รับเงินมีดังนี้ หนึ่ง เงินอุดหนุนบุตรเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด็กแรกเกิดอายุ หก ขวบรับเงินอุดหนุนบุตรจำนวน หกร้อย บาท สอง เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จ่ายเป็นขั้นบันได เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สูงอายุอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพจำนวน หกร้อย บาท ผู้สูงอายุอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพจำนวน เจ็ดร้อย บาท ผู้สูงอายุอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพจำนวน แปดร้อย บาท ผู้สูงอายุอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพจำนวน หนึ่งพัน บาท สาม เบี้ยผู้พิการเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพจำนวน แปดร้อย บาท ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีรับเบี้ยยังชีพจำนวน หนึ่งพัน บาท